โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC กันเบิดทุกคนทุกคนเบิดสมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่างเหินกันไปพอสมควรเนาะ ก็บ่มีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาพบมาพ้อกันวันนี้ก็ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาอยู่พี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากบ้านยังบ่จักเนาะเพิ่นพามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นพามาปินมาปัวพ่อตานี่แหละเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนากับหมู่ฮู้บ้านเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แม่จันดาบ้านนาก็ได้ ลงโอกาสเว้า สู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะ ว่าเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห่างเหินกันไปพอสมควร วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับชมตลอดเนาะ นี่ก็อยู่บ้านพ่อโมจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็กดเป็นกล้องหลังก่อนเด้อเนาะจะได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทุกคนติดตามรับชมกันคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องปรับเป็นกล้องหลังถ้าไปเบิ่งไปชมกันเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาสิถ่ายทำอัปเดตบ้านพ่อโมให้เบิ่งว่าทงให้ทงนาเพิ่นข้าวน้ำจำปาเพิ่นคอกงัวคอกควาย เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปิดกล่องออกมาก็พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเฮามาบ้านพ่อหมอก็อยากหกอยากเหือแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆมานอนอยู่น้ำเพิ่นเนาะ มานอนปิ่นนอนป่วยให้เพิ่นพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักบ้านหยังบ่ฮู้บ้านฮู้ช่องเพิ่น เพิ่นก็นอนอยู่ไร่อยู่นา เฮาก็มาอยู่น้ำเพิ่นพี่แหละเนาะอ้าวถ้ามื้อนี้ก็สิได้มาถามอาการพ่อตาเนี่ยนอนอยู่ เป็นจังได๋เนาะมาพี่กับอยู่เฮือนเฮาอันใดไข้กว่ากันเด้
เออก็มาพี่ใครอยู่ ใครก็อยู่เฮือนอยู่ มีเพื่อนก็บ่มีผู้คนผู้เป่าเนาะ
เจ็บอยู่ธรรมชาติเนาะ
มันเจ็บก็ได้เจ็บไปซื่อ เจ็บเป็นหากาน้ำมาทาหวานมาทา
ถ้าหวานไผ่เฮาเนาะ
เออหวานไผ่มาทา
หวานไผ่ก็บ่แม่นหวานไผ่ใจดำเนาะหวานไผ่ใจเดืองเฮาธรรมดา
นี่กับมันนี่ก็เจ็บนี่ก็ว่าเจ็บก็เพิ่นเป่าให้
อยู่น้ำมิดน้ำทานหมอเพิ่นเนาะอยู่น้ำมดน้ำหมอ
เพิ่นน้ำพอหมอเลย
โดย
ยังก็เพิ่นให้กินเบิดบ่ให้คารับ
เออในเจ้าก็สิได้อันมีวิตามินเนาะ โดย มา
ไปอยู่
มาฮอดเมื่อวานนี่เนาะพ่อตา
ว่านี่หาสิเป่านี่ก็ ไปยังก็ บ่หลายปานใดเจ็บกะ ยังว่าสิรู้สึกนี่แหละรู้สึกว่าแต่ว่ามันลั่นลงนี่แหละ
โดย โดย
รู้สึกว่าลั่นลงผิดไล่ไปทางใดก็ได้มันแบบว่าเราติงตัวอ่อนไปทางใดก็ได้มันบ่มีในแทงปานใด
โดย
แต่ว่าแทงอยู่หาแทงบ่แฮง
แต่พออดได้เนาะ
พออดไล่
โดย
พออยู่ไล่
ตามอาการพ่อตาเพิ่นว่าดีขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่
ใครก็อยู่บ้านอยู่ช่องเจ็บก็อยู่ซื่อๆอยู่บ้านมือตามือกายตาผาก
ก็ซาเจ็บอยู่บ้านนี่คลองบ่ได้คลองแหล้ว
บ่เป็นมาหลายเดือนเลยเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิหาสิเป็นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้คลองนะบ่ได้คลองว่าสิเช่าได้ ซาอยู่บ้านมาพี่แต่คลองอยู่คลองว่าเช่าอยู่
โดย
เราบ่เช่าก็บอกเพิ่นว่าแด้เจ็บหันเจ็บนี่ก็เพิ่นเป่าให้นะ
อาการเพิ่นก็
เพิ่นปลดให้
โดย ฉันแหละเนาะเฮามาหาหมดหาหมอก็เป็นแบบหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็ มันก็บ่ได้เจ็บบ่อนใดบ่อนใดนี่ก็เจ็บแต่หม้องเก่า
โดยบ่ได้ยับย้ายไปทางใดเนาะ
บ่ได้ย้ายทางใด เจ็บแต่หม้องเก่าเอาอยู่แต่หม้องเก่าแทงอยู่หม้องเก่านี่แหละ
โดย โดย
มันแทงมันแทงแทง แล้วเพิ่นก็เป่าให้ ปลดให้
โดย เฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟังพ่อตาเพิ่นเว้า
แต่ว่าสิ
ตามอาการของเพิ่นว่าดีขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาอยู่พี่กับอยู่เฮือนก็เพิ่นว่าผู้พี่ใครกลัวอยู่เฮือนอยู่เฮือนก็บ่มีหยังเพิ่นว่ามีแต่มือกายแต่ผากคิดมีแต่ อย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิบ่รอดแหละมาพี่ก็
คิดอย่างเดียวนะคิดอย่างเดียวคิดว่าสิบ่เซานี่แหละ
เดี๋ยวคนเจ็บคนป่วยเนาะก็คิดได้แบบซั่นแหละเนาะแต่ว่าเกิดแต่เพิ่นเป็นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกเมียเนาะเบิ่งมาตลอด บ่ได้ป้าได้ยับย้ายไปทางใด
ก็บ่ได้ปะดอก ก็บ่ได้ปะบ่ได้ประมาทผู้นั้นประมาทผู้นี้ดอกก็เบิ่งตลอดแต่ว่า
เงินเสียตลอด บ่เซาเนาะบ่ห่วงบ่เฮย
มันบ่เซา
โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้เจ็บผู้เป็นก็คือสิบ่ยั้งคือสิว่าสิบ่
บ่เซาในจิตในใจ
เกิดขึ้นได้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเว้าง่ายๆซะเนาะว่าสิดีสิเซาน่ะผู้เป็นน่ะคือสิบ่เซาเนาะผู้บ่เป็นนี่
บ่แหล้ว
ก็คือว่าสิเอาไปได้เนาะ
ผู้บ่เป็นก็ ว่าสิเอาไปได้ว่าสิเซานะผู้บ่เป็น
ว่าสิเซาพ่อแม่พี่น้อง ว่าจั่งใด
แต่ว่าอย่าไปโรงหมอตัวใดก็เซาไปตัวนั้นตัวนี้ก็ว่าสิเซา แบบเป่าบ่ใดก็ว่าสิเซา หมอมันเป็นแล้วมันสิเป็นอื่น
แม่น
หลอกลวงเอาเงินเอาคำมาซิ
แต่ว่าไปหาหมอเกิดแต่ว่าพ่อตาเป็นมาเดือน7ในสิหาวันที่5พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ยังบ่ทันได้เพ่งเนาะดำนาก็บ่ได้เบิดฮอดก้าตาหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มุบลงไปก็เท้าปานนี้เลย
เนาะ ก็แต่วันที่5มานี่วันที่ทั้งหมด
แม่นวันนี้วันที่20แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่
นี่ก็ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เป็นลูกเป็นเมียพ่อตาเพิ่นก็กับลูกกับเต้าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ในเฉพาะครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าเบิดทุกผู้ทุกคนหั้นแหละเนาะ ลูกเต้าทั้งนั้นก็
ที่ 5มันก็จนมาออกเดือนหนึ่งนะต้นเดือนใหม่ก็
แต่ว่า เงินคำสมทบก็มาหลายอย่างแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมก็หลายอยู่ส่ำนั้นส่ำนี้
ลูกเต้าซอยก็เบิดหลายแล้วแหละ ก็พอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซอยทั้งลูกทั้งนั้นก็เต็มที่เพิ่น
ก็พอได้ซื้อ อืม
ทั้งรถทั้งล่างไปอันใดอันใดอย่างพ่อแม่พี่น้องแม่จันดาบ้านนาก็บ่ได้ลืมชาติประมาทคุณลูกเต้าทั้งนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นซอยทุกอย่างเต็มที่เลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อตานี่บ่ห่วงบ่เฮยนะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
แต่ว่ามาทางนี้เนาะลูกก็บ่ได้เจตนามาทางนี้เนาะแต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเจตนามาทางนี้ก็
อืม
ในครอบครัวนะว่าง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากมาทางนี้หลายแต่ว่าลูกบ่พร้อมแต่ว่าลูกอยากไปแต่ทางหมอหลวงแต่ว่าไปหลายมาหลายบ่อนหลายที่แม่ใหญ่จันดานับมานี่ก็6-7บ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ทั้งไปมุกทั้ง ลาวเฮาขวมมาก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มานอนอยู่โรงหมอในชาติก็คือเก่า
ใครแต่ว่าใช้เลือดนั่นแหละ
ไข้เลือดก็ไข้ขึ้นอยู่แล้วเพิ่นก็ขาดเลือด
ใครอยู่
กับเพิ่นว่าไข้ไปสั่งสำออยสำเอวแม่ใหญ่จันดาก็เว้าบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไข่สำออย ไข่สำออยเพิ่นเอาไข่สำออยมาคือบ่คัก
แต่ว่าเพิ่นใส่เลือดผ่านมาก็
อืม
ถุงละ2 ล้านเอ็ดถุงละ2 ล้านถุงละ 1.5 ล้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
ถุงที่5 ล้าน 5ผู้ที่สุดท้ายก็มาใส่เลือด5ถุงอยู่โรงหมอในนาชาติก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเรื่องไข้หั้นนะแต่ว่าเรื่องเลือดยางเขาว่าขาดหลายก็ได้อยู่20 ปลายเปอร์เซ็นต์ ก็ยังบ่ได้เต็มที่พ่อแม่พี่น้องก็เฮามาบำรุงเอาเนาะ เฮาบำรุงเลือดเอานี่แหละกินหันกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เฮาบ่มีเงินแล้วก็เลยไล่ ลำลาพระจะคอทานหมอเพิ่นออกมาอยู่บ้านอยู่เฮือน
อืม
เอายาให้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยัง รอคอย ปลูกผลเลือดยังบ่ออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักสิเป็นอาการแบบใดว่ามีพยาธิซับซ้อนอีกบ่หั้นนะพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นยังบ่ได้โทรมา แต่รอคอยทางนี้อยู่ท่าบ่ไหวก็เลยรอออกไปปะเพิ่นเนาะว่าจังซั่นจังซี่นะเพิ่นเว้าก็ให้รอเตี้ยจริง เต็มที่เพิ่นก็14วันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เงินบ่มีเนาะคือความเงินของเฮานี่แหละ
ทำนี่แหละ
เงินคำเฮาบ่หลายก็เลยล่ำลาพระจากเพิ่นออกมาแต่โรงหมอ
มันคำบ่หลาย
ก็มาถ่านอนอยู่บ้านก็ได้ทิศหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีฮอดขวบ อยู่บ่ได้เจ็บปวดได้ป่วยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ฮุบไปหันฮุบไปนี่ มาเป่าอยู่ บ้าน อยู่เชโนพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่เชโนคุ้มหกเนาะ
นะ
หลวงปู่เพิ่นนั่นแหละ
อืม
อันมเหสักของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นห้องหลวงปู่แต่เป็นผู้หญิง แต่มาปัวอยู่หันก็มีหอดหอเพิ่นจุบเจืออยู่แต่ว่าบ่ดีบ่เซา เจ็บคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ดีบ่เซาก็เลยได้ฮุบหอบมาทางใหม่อีก นี่ก็มีจันดาบ้านนาก็มาไกลบ้านพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง17 18ลักพู้นแหละ แต่จากบ้านเฮามาหาบ้านพ่อหมอแต่บ่ฮู้ว่าอาการ เพิ่นสิเป็นแบบใดมาหาเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องได้มาฮอดถึงแล้วก็ มาฮอดเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เพลงใหญ่เมื่อ15ค่ำ ปลดคายอยู่ทางหลวงปู่ออกมาปึ๊บก็บ่ได้เมื่อฮอดบ้านฮอดช่องเลยพ่อตาก็ลัดอยู่ ที่ทางถะก็มีใหญ่จันดามานาก็เมื่อเตรียมเอาเสื้อผ้ามาเลยพ่อแม่พี่น้องข้าวน้ำก็บ่ได้เอามา มากินอยู่บ้านพ่อหมอเพิ่นนี่แหละ ก็มื้อใหม่เพิ่นแหละสิมีคนมาส่งพ่อแม่พี่น้องพี่น้องทั้งบ้าน ก็ได้กินน้ำเพิ่นก่อน แล้วก็นี่แหละเถียงนอนน้ำเถียงไร่เถียงนาเราเราก็บ่ได้อยู่บ้านเรานอนอยู่ไร่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็ บ่ได้มีปานใดดอกเราก็แบบนี้แหละครอบครัวของเราก็ ลูกเต้าเราก็หลายอยู่แต่อยู่กรุงเทพ เราก็ได้ อยู่กับครอบครัวเรานี่ก็มีเสือหลานน้อยผู้หนึงมี4คนเนาะก็อยู่ทับพ่อตากับแม่ยายจันดาบ้านนานี่แหละได้มาเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงก็12โมงพ่อแม่พี่น้องก็ไกลเติบอยู่เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มาแต่เช้า ฝนตกฝนดินก็ยากยากแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยากน้ำไร่น้ำนาน้ำทางนะตามทุ่งไร่ทุ่งนามา ลัดทุ่งไร่ทุ่งนามาก็ยากยากแน่ มาฮอดมาถึงแล้วก็เล่าเป่าพ่นให้ก็โอ้ยมื่นหูมื่นตาขึ้นมาก็สดชื่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ดีมกดีใจขึ้นมาเนาะลูกเมียก็ได้ เราก็ชื่นสันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าคืออยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาปานใดไปมาก็ได้อ้ายหมอ แต่ว่าหมออันเป่านี่น่ะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาหาไปเป่าสองหมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามหมอนี่แหละเนาะแต่ว่าทั้งหมอผี พายผีพายหมอพื้นเมืองเฮาว่าง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไปทางหมอดวงเนี่ยโอ้ยหลายบ่อนพ่อแม่พี่น้องนับเบิ่งพุ่นนี่6-7หม่องบ่ได้ดีเลยบ่ได้ช่วงเลยแต่ว่าเรื่องยาใช้เลือดเนี่ย มาใช้อยู่สวรรค์คือเว้าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบางอื่นนี่มีแต่เอายาให้แล้วก็กวดวางเบิดวาง2 ล้านวางล้านปลายวาง7-8 แสน บ่ได้นับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเสียนักอยู่ห้องหมอในนาชาติเฮาเบิด35 ล้าน เหยียดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้มีปีดมีปลายยากดิ เต็มเลย หลายครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องชดช่วยเข้ามาเนาะจึงได้ส่ำนั้น แต่ว่าในครอบครัวพ่อตาเนี่ยก็บ่มีหลายพ่อแม่พี่น้อง ซอยออกไปก็โอ้หนักพอสมควรอยู่เนาะเบิด10 กว่าล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ทั้งลูกทั้งเต้าก็เพิ่นก็คือสิกลัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้ไล่สู่ฟัง ก็คือสิหลายอยู่ดอกเพิ่นก็นับอยู่บางปอกเป๊กๆไปบางใดก็เพิ่นก็ซอยอยู่ลูกเต้าก็ทั้งนั้นก็ได้บ่ได้ ประมาทลูกหรอกเบิดครอบครัวสามครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ ทั้งพ่อตาก็ดี ลูกทั้งนั้นเนาะ อันนี้เขาก็ได้เกษนามาทางนี้ลูกมาทางนี้เพิ่นก็บ่อยากพร้อม ก็เลยอะไรมาตามครอบครัวเฮา เกษนามาทางนี้พ่อแม่พี่น้องก็ดีขึ้นแล้วเนาะบ่ให้เป็นห่วงเป็นใยไปได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาติดตามและรับชมตลอดเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ บ่ให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องในช่องของแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา ขอเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายก็สบายใจตลอดปีตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นอนอยู่นี่น่ะ เพิ่นก็ดีขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็สดใส แต่ว่าบัดนี้มาหาพ่อหมอผู้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบ่ได้ให้คลำพ่อแม่พี่น้อง ให้กินโลด เพิ่นบ่ให้คลำ ก็สิได้มีวิตามินขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหานี่บ่ได้ ฝนตก มาแล้วก็ฝนตกเลย วานนี่ก็มาเปื้อนก็ฝนตกอยู่ที่บ้านเฮาก็บ่ได้แฮงปานใด ก็มาพี้ก็หยาดมาปกเป๊กดีโทรมาฮอดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานำมอเตอร์ไซค์เฮาก็อยากช้าแน่หน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่คือรถใหญ่เฮามา มานอนนำเพิ่นก็ไคขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีใจมกดีใจนำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มานอนอยู่นำเพิ่นนี่แหละ เครื่องของเถียงเพิ่นก็อยากฮกอยากเหือแน่ ลาวก็ดี คงบ่ได้เมือบ้านเมือช่องเนาะ เนื้อพ่อหมอนี่ก็เล่าเว้ามาสู่ฟังพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ว่า ลาวบ่มีบ้านนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้บ้านลาวเฮือนลาว ก็เลยบ่มีไผปลุกให้ลาวอยู่ทางบ้าน ลาวก็เลยได้ฮุบออกมา บุกที่เถียงไฮ่เถียงนา ลาวก็มาอยู่พี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เถียงไฮ่เถียงนา ลาวบ่ได้มีบ้านอยู่ พ่อหมอก็ได้ ก็ตามออกมา ท่งไฮ่ท่งนานำลาว คือว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ลงถ่ายทำอัปเดตทางตารางของงัวคอกควายลาว ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา FC เฮา เบิ่งเฮาชมทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็
สบายดี
ลงไปทางตารางก่อนเด้อ นอนถ่าเด้อ นอนอยู่เถียงนี่แหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ถ่ายทำอัปเดตอยู่ทางเถียงลาว ก็อยากฮกอยากเหือแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ลงตารางแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลงมาถ่ายท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา FC ติดตามรับชมเบิ่งว่าสิเป็นอากาศบ้านเฮือนท่งไฮ่ท่งนาเราเป็นแบบใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ลงมาตารางลมแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ ก็ฮกเหือเนาะ ลาวก็มี อันนี้ก็คือเล้าข้าวลาวพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเล้าข้าวลาว แล้วก็คอกงัวลาว อันนี้ก็สิเป็นคอกแบ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือสิเป็นน้ำ แต่ว่าน้ำไหลไฟฟ้าพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เนาะ นี่ก็เป็นสวนกล้วย นี่ก็เป็นน้ำไหลไฟฟ้าลาวเนาะ ได้อาบอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อาบอยู่นี่ นี่ก็เป็นคอกงัวคอกควายลาวก็อยู่จั่งซี้ข้างนี้ เล้าข้าว น้ำไหลไฟฟ้า น้ำไหลไฟสว่างอยู่พ่อแม่พี่น้อง ลาวก็นอนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ แล้วก็มีผ้าไม้เหี้ยขังเถียงไฮ่เถียงนา ลาวก็บ่ได้ว่ามีพ่อแม่พี่น้อง ลาวก็ทุกข์ก็จนอยู่เนาะ พ่อหมอก็บ่มีบ้านมีช่องอยู่ คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็คือตรุมตารางลาว นั่นก็คือผาลาวอยู่ข้างๆ พ่อแม่พี่น้อง เป็นสวนกล้วยลาวก็กว้างพอสมควร กล้วยลาวก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง ต้นกล้วยลาวก็เนาะ ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมกันทุกคน ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวก็บ่มีเนาะ พ่อหมอก็ดี ลาวก็ทุกข์จนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ถ่ายทำอัปเดตสวนกล้วยสวนอ้อยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ เอฟซีเอ้ย มาชมนำกันเนาะ พรุ่งนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ถ่ายทำอัปเดตทั้งฮั้วเฮือยฮั้วนาเดินเฮา ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวน้ำจ้ำปา ลาวก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง งามพอสมควรอยู่แต่บ่กว้างปานใดเนาะ นี่ก็ได้ถ่ายเขารอบๆ เถียงให้เบิ่ง วางลาวที่อยู่ที่นอนของลาว บ้านช่องของลาวก็อันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเถียงไฮ่เถียงนากับเฮือนก็อันเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลาวก็ดี นี่ก็คือซานเพิ่นออกมาเนาะ นี่ก็คือเถียงไฮ่เถียงนาลาว มีผ้าแป้นอ้อยพ่อแม่พี่น้อง ลาวก็บ่มีเนาะ แล้วก็ได้เอาอันผ้าไม้เหี้ยแอ้ม ก็สิหลายปีได้แหละพ่อแม่พี่น้อง ลาวก็ได้หลายปีเติบแล้ว แล้วอวยมานี่ก็คือเป็นสวนกล้วยลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ สวนกล้วยสวนอ้อยลาวก็งามพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ถ่ายทำเบิ่งข้างๆ ฮั้ว ก็มีกกต้นทัน ต้นมะข้อ ก็มีหลายต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็เป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องนะ ต้นข้อเพิ่น มีแบ้ มีงัว มีควาย มีทุกอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อหมอเนาะ กะหมากไปสั่งอันนี้ แม่จันดาบ้านนาบ่จักเป็นปุ่มอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง หัวกล้วยหัวอ้อยแล้วก็หลายกว้างอยู่ เดินนะก็ปู๊กว้างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปู๊ โอ้ย ไปทางป่าดอน ไปเบิ่งมะข้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อหล่นเลยพ่อแม่พี่น้อง มันสุกแล้วเนาะ มะข้อแล้วก็ดกอยู่ ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด ต้นข้อ มีหลายฮอบนาลาว ต้นนี้ส้มสิหวาน ส้มๆๆ เลยพี่น้องเอ้ย เก็บกินข้อหล่น มันห่วงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ได้ถ่ายทำสวนกล้วยลาวเนาะ ให้เบิ่งให้ชมกันทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งให้จบให้สิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ให้ความโฆษณาทางช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันคือเก่า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งหลายเดือนพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ฉวยโอกาสพ่อตาเพิ่นดีขึ้น แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มีกำลังใจถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมหั้นแหละเนาะ แต่โอ้ย เป็นจั่งใดเด้ แม่ใหญ่จันดาคือห่างเหิน คือบ่เห็นช่อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาคิดหลายเนาะ ย้านพ่อตาบ่ดีบ่เซา แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้มีเจตนาถ่ายลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีกำลังใจเนาะ ว่าง่ายๆ ซะ นี่ก็คือเป็นเลินนาพ่อหมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชม ว่ากว้างโฮมส่ำใด ป้า ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขตเพิ่น ผู้ใด เขตเพิ่นผู้ มีแบ้ มีงัว มีควาย ควายน้อยลาวมีตัวหนึ่ง งัวลาวก็ประมาณเจ็ดแปดโตพ่อแม่พี่น้อง มีงัวถึกนี่ก็หลายโตเติบเนาะ แบ้ลาวก็ประมาณเจ็ดแปดโต มีทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีกอหน่อไม้หน่อตอก หน่อไม้ลาวปลูกเอาเนาะ มีกอหน่อไม้ไผ่โยด กอเลี้ยงหน่อไม้เลี้ยงน้อง มีต้นข้อหลายต้น แล้วก็มีหมากนี่พ่อแม่พี่น้อง หมากก็ดกๆ ต้นนี้ก็ โอ้ ถ่ายทำหลายอันหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีต้นหมากเล็บไม้ ก็ยังบ่ทันได้ดอกได้หยังเพิ่น ยังบ่ออกอยู่ ดอกก็ดี มีหมากน้อย แม่พี่น้องเอ้ย กว้างพอสมควรอยู่เนาะ แต่ก็ยังบ่ได้ไปถ่ายทางหนองพุ้น อันนี้ก็ถ่ายมาทางหนองลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีควายน้อยลาวตัวหนึ่ง ก็มีต้นข้อนี่ก็มีอยู่ห้าหกเจ็ดต้น แปดต้นพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หลายต้นอยู่ ก็ถือว่าย่างไปนี่ก็สิมีห้วย ห้วยใหญ่พอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือหนองปลาลาว ควายลาว แล้วก็ไฮ่นาลาว นี่ก็คือสวนหัวก๊อก นี่ก็คือห้างเฟือง แม่พี่น้องเอ้ย หลานน้อยไห้ตั้งแต่เช้า พ่อแม่พี่น้องยังบ่เซาอยู่เนาะ เรามีหลานน้อยผู้หนึ่ง นี่ก็เป็นคอกเฟืองลาว เฟืองเมี่ยนเนาะ เวลาเฮาตีข้าวตีน้ำแล้ว หรือว่าปั่นข้าวแล้วก็ได้เอาเฟืองเมี่ยนนี่ พอจะได้ให้งัวให้ควายกิน เวลายามแล้ง เรียกว่าฝนตกฝนริน ยามฟ้ายามฝน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พ่อแม่พี่น้อง เราก็จะได้เมี่ยนนี่เนาะ โดย ก็เป็นเถียงเฟืองลาวให้พี่น้องเอ้ย โอ้ เฟืองสองผ้าเนาะแม่พี่น้อง สองผ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า 10 โมงพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องแม่จันดาบ้านนาก็ 10 โมงเช้า ก็สวยพอสมควรอยู่ แต่บ่ได้บอกมื้อบอกวันกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษอภัยหลายๆ เด้อเนาะ แม่จันดาบ้านนาเฮาก็บ่ได้ เว้าสู่พ่อแม่เฮาฟัง พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนนั่นแหละ นะ ได้ก็ตาย ได้ก็จั่งว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้วเนาะ ถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นจั่งใดก็ติดตามรับชมคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่แม่ใจจันดาว่าผิดเว้าพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ ตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปทางใดกะหลานน้อยให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ จั่งใดก็ตามเนาะ ถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปคือว่าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดหรือว่าสิดีขึ้น อาการพ่อตาเฮาหรือว่าสิเป็นจั่งใดก็ถ้าติดตามรับชมมื้อต่อไปอีก อ่ะ กล่าวความว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง